สวัสดีครับทุกคน วันนี้แล้วก็จะมาสอนทำกับดักนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทำกันเลย โอเคนะครับทุกคน กับดักที่หนึ่งนะครับที่ผมจะสร้างให้ดูนะครับ ทุกคนก็จะเป็นกับดักอ่าสำหรับดักเพื่อนนะครับทุกคน อันดับแรกเราก็จะสร้างเป็นเอ่อสร้างเป็นบ้านก่อนนะครับ สร้างบ้านกากๆก่อนแล้วกัน จะสร้างบ้านที่แบบเท่ๆนะครับ ทุกคน เราจะสร้างก่อนนะ สร้างเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะ เราเอาไม่ใหญ่ก็ได้นะครับ ทุกคน เราก็ไม่ได้สร้างอโลนะครับ ทุกคนเอ้ยโอเค สมมติตรงนี้ก็คือบ้านนะครับ ทุกคน ปั๊บปั๊บโอเคทุกคน โอเค ตอนนี้กำลังแบบปั๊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 บสร้างแบบน่าภูมิใจนะครับ ทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็ได้บ้านมาแล้วนะครับ ทุกคน เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าปูพื้นดีกว่า เกิดเราปูพื้นมันอาจจะดีก็ได้นะครับ ทุกคน แบบว่าทำให้มันแบบโอเคขึ้น ทำให้มันน่าเข้ามากขึ้นนะครับ ทุกคนอะฮิฮิโอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ทุกคน ต่อไปนะครับทุกคน เราก็แบบว่า ถ้าเกิดจะดักเพื่อนจริงๆก็ขุดประมาณสักนี้ก็พอ ตั้งตั้งอันนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ลาวานะครับทุกคน แบบตายไปช้าๆนะครับทุกคนนะ เพื่อนจะได้หัวร้อนนะครับ ก็ใช้อันนี้จำนวนมากก็ได้นะ ผมใช้แค่นี้ก็พอแล้ว โอเคนะครับทุกคน ต่อไปนะครับ ให้เราแบบวางอันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคทุกคน ใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับ ทุกคน แล้วเราก็ใส่อีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ แล้วก็ขุดอันนี้เป็นสองบล็อกนะครับ ทุกคน ผมว่าเอาออกนิดนึง โอเค ขุดตรงนี้สองบล็อก แล้วก็ตรงนี้อีกสองบล็อกนะครับ แล้วก็ขุดให้ตรงนี้มันเชื่อมกับตรงนี้นะครับ ทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ปั๊บปั๊บ โอเคทุกคน ต่อมานะครับ ทุกคน ให้เราแบบว่าทำให้วงจรนี้มันเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ใช้เป็น sticky piston นะครับมาติล้อเล่นนะครับทุกคน redstone torch นะครับทุกคน โอเค เราก็เอา redstone มาวางไว้อย่างนี้นะทุกคน เราก็ตั้งใส่อย่างนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็จะปิดประตูแล้วนะครับทุกคนนะ ต่อมานะครับทุกคน เราก็ผมว่าขุดตรงนี้ลงสักหน่อยดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะ redstone repeater นะครับ โอเค ต่อมาก็แบบว่า วางให้มันเนียนที่สุดนะ โอ้ชิบ โอเคทุกคน ก็ทำประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน เราก็ปลุกด้วยความเนียนนะครับ เนียนต่อเนียนต่อเพื่อนนะครับเพื่อนอาจจะแบบสงสัยได้เราต้องทำให้มันเนียนๆครับ ปิดไว้ตรงนี้ปิดให้มิดเลย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้เออ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็แบบเนียนมากๆแล้วนะครับเออแป๊บนึง อ๋อทำไมเราทำผิดนิดนึงเนี่ย อันนี้ใส่เข้าไปนะครับปกปิดให้เนียนที่สุดนะครับทุกคนเนียนกริบเลย ตรงนี้แบบปิดประมาณนี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว ตรงนี้ก็เป็นประตูนะครับทุกคนปิดประมาณนี้ใช่ ปั๊บ ปั๊บโอเคครับทุกคน โอเคแล้วก็หลังคาไม่ต้องปิดก็ได้นะครับทุกคน ข้างในนี้ต้องปิดไหมทุกคนถามว่าต้องปิดไหม เออผมว่าแล้วก็ถ้าเกิดจะแกล้งเพื่อนนะครับก็ปิดอันนี้ไปเลยนะครับ เอ้ย อืม ใส่หน้าต่างตัวนี้เอาไว้ส่องดูเพชรนะครับทุกคน โอเคประมาณนี้นะครับทุกคน ปั๊บ จากนั้นก็เอาอะไรก็ได้ที่มันแบบน่าสนใจนะครับทุกคนเราก็เรียกเอาชีวิตรอดนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ อัดหน้าต่างไว้เลยนะครับหรือว่าอัดไว้บล็อกเดียวก็ได้นะทุกคน เชียร์ทุกคน เอ่อ เขาว่าแบบ ผมว่าพวกเขาไม่น่าจะขุดหรอกนะครับทุกคน โอเคนี่คือปุ่มปุ่มเหยียบนะครับก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่นี่เข้าไปนะครับ ใส่เป็นรูปไดมอนด์ก็ได้นะ โอเคครับทุกคนอะไรอีกวะ โอเครูปไดมอนด์นะครับทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ ก็วางให้ขุดเอาสักบล็อกหนึ่งก่อนนะครับ วางให้ขุดเอาสักสองบล็อกนะครับเดี๋ยวเขาก็สนใจนะครับทุกคน โอเคทุกคน สมมติโอเคก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โหเนียนนะครับทุกคน โอเคสมมติเราจะเป็นเพื่อนกันเลยนะครับทุกคนไปกันเลยทุกคน เราก็มากันแล้วนะครับทุกคนสมมติเราก็เป็นเพื่อนนะครับทุกคน เฮ้ยฉันมาอยู่แถวนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยไปดูก่อน เฮ้ยนี่มันเพชรนี่นะเพชรมันอาจจะตันได้นะครับทุกคน เราก็จะเข้าไปเลย เฮ้ย โอ้มีที่บนต้นน้ำข้างหน้าด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าเอา เอ้ย เพื่อนเอ้ยนายทำอะไรเนี่ย เพื่อนทำไมนายแกล้งฉันอย่างนี้อ้า เพื่อนเอ้ยนายเป็นคนที่ใจร้ายมากๆเลย